สำหรับวันนี้อันก็มีกระบะตอนเดียวเข้าใหม่มารีวิวแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นรับรองว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยถูกใจมาก่อนได้ก่อนตัวรถมีจำนวนจำกัดนะครับ
It sound right, boy.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันก็มีกระบะตอนเดียวเข้าใหม่มารีวิวแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับรับรองว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยถูกใจนะครับแต่ต้องบอกก่อนล่วงหน้าไว้อย่างนี้ด้วยมาก่อนได้ก่อนตัวรถมีจำนวนจำกัดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วฝากติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J Manual นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับหลายๆรุ่นตอนนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ว่ารุ่นที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับทั้งคุณลูกค้าในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดที่สอบถามมันเข้ามาเยอะล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้กันซะมากกว่าเพราะว่าอะไรในเรื่องของตัวสภาพด้วยราคาด้วยของแต่งคุณลูกค้าจะได้ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับถ้าเกิดออกรถก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถเนี่ยคุณลูกค้ารับเงินกลับบ้านไปเลย 5,000 บาทตรงนี้เราจะมอบเป็นเงินสดไว้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว 2.4 นะครับหรือว่าเป็นตัว Revo ตัวเริ่มต้นเลยนะครับส่วนของตัวรถจะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้า A1 ดำด้านนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยโฉมนี้เนี่ยมันสามารถตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ได้อีกไหมเยอะครับบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ อย่างเช่นแปลงในส่วนของตัวหน้าเป็นล็อกโคแบบนี้ไฟหน้าตัวท็อปโลโก้แก้วอะไรอย่างนี้เราก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยแต่ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานตรงนี้แนะนำว่าขับเป็นเดิมๆแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับจริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยเรามีให้คุณลูกค้าดูกันค่อนข้างดีเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเซตที่เข้ามาใหม่ตัวเซตนี้เราอยากมารีวิวนะครับแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมเพราะว่าอะไรมันเป็นตัวเซตที่ไม่น้อยครับไม่ถึงแสนประมาณ 30,000 40,000 20,000 นะครับมันจะคล้ากันอยู่เลยประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดใครเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าซีเรียสในเรื่องของตัวเลขไมล์สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาเท่าเดิมแต่ว่าไมล์น้อยรถสวยนะครับส่วนตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นรหัส 2GD พวกนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed อยู่นะครับตัวเครื่องสวยนะฮะไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดจุดนะครับเดี๋ยวก่อนกร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกก็ภายในให้สำหรับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ตัวรถคันนี้เนี่ยมีการเก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับเดิมๆสวยๆแห้งๆแบบนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต้องย้ำอีกสักทีนึงรถมีจำนวนจำกัดใครมาก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ส่วนของด้านข้างนะครับสีเดิมโรงงานสวยกิ๊บนะครับเราต้องบอกเลยนะฮะตัวเซตนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวปี 2015 หรือว่าตัวปี 2016 ที่มันจะคละกันเนี่ยนะครับการใช้งานเนี่ยบางคันอาจจะเราอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วที่ร้านรถยนต์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับบางคันอาจจะไม่แสนต้นๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวราคาอะไรอย่างนี้ก็คือเท่ากันนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวรถรุ่นพวกนี้หรือว่ากลุ่มพวกนี้ที่เข้ามาหรือว่าเซ็ตพวกนี้ที่เข้ามาที่ร้านเรานะครับคุณลูกค้าต้องรีบหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านจับตามองนะครับแล้วก็เล็งกันไว้หลายคนเลยแต่คราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับอย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็ก4ล้อหรือว่าจะเอาล้อหลังกระทะผ่าตรงนี้คุณลูกค้าได้หมดเหมือนเดิมนะครับยกเว้นแต่ว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นเซตที่มันเข้ามาใหม่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานสวยนะฮะรีโวนี่ถ้าเกิดเรามองดูแล้วว่าต้องการตัวรถที่มีความสดความใหม่นะครับของตัวแบรนด์ด้วยของตัวเครื่องด้วยของตัวออปชั่นด้วยเราก็จะแนะนำเป็นตัวรีโวนะครับเพราะว่าออปชั่นหลายอย่างเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าน่าจะเคยเห็นกันดีอยู่แล้วนะครับพามาดูในส่วนของตัวซอกข้างประตูกันต่อนะครับซอกข้างประตูเดิมโรงงานนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับทรงสีอะไรต่างๆนี้สวยนะฮะแห้งๆเลยนะครับรถสวยไม่โทรมนะครับรถไม่โดนมาแน่นอนอันนี้เรารับประกันเลยในเรื่องตัวคุณภาพนะครับส่วนของตัวภายในนี่อันนี้อันขอ ไล่ไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าตัวโฉมนี้เนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านน่าจะเคยเห็นกันมาคุ้นตาดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Airbag 3 ใบเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะแล้วก็ระบบเบรก ABS นะครับ Air Manual เชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่เสียบ AUX ที่เสียบ USB กระจกเป็นแบบปรับมือหมุนเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเบาะหนัง 60/40 นะครับส่วนตัวภายในนี่ก็เหมือนรีโวรุ่นอื่นๆนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ที่ว่าเลขไมล์มันน้อยแค่นั้นเองคันนี้ไมล์ 30,000 โลนะครับเพราะว่าตัวโฉมนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราดูกันมาบ่อยแล้วนะครับเอาแบบรวบรัดสั้นๆแต่ได้ใจความแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตู้ทึบนี่อันนี้เราใส่ที่ความสูง2เมตร10ตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ1เมตร80 เซน2เมตร2เมตร10ตามการใช้งานเลยนะครับล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแม็ก4ล้อหรือว่าจะเอาล้อหลังไปกระทะผ่าเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานเสริมลงเสริมแนบอะไรอย่างนี้เราค่อยมาว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ โอเคนะฮะสำหรับด้านท้ายนี่ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้เนี่ยตัวตู้เนี่ยจะเป็นตู้มือหนึ่งนะครับก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับหลายคันแล้วเราไม่ได้เปิดในส่วนของตัวตู้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลยนะฮะตู้มือหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกลิ่นใหม่ๆกลิ่นกาวอะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ครบหมดนะครับคันนี้เพิ่งเอาไปติดตั้งมาเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเมื่อสักครู่นี่เองนะครับรถเข้ามาปุ๊บเรามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับก็จะเป็นไม้อัดซ้ายขวานะครับตรงนี้สามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวการทำความสะอาดหน่อยก็เป็นตะแกรงก็ได้นะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวรถหนึ่งคันเนี่ยเราจะไป fix หรือว่าไปกำหนดอะไรเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่การใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละท่านตัวรถราคาเป็นแสนแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกในเรื่องของตัวการใช้งานหรือว่าออกรถให้มันเข้ากับลักษณะของตัวงานที่เราจะไปวิ่งนะครับมันก็เท่ากับว่าศูนย์เปล่านะครับไม่เข้าคอนเซ็ปต์ของเราด้วยครบจบคุ้มภายในร้านเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยเราเน้นย้ำเลยว่าคุณลูกค้าได้รถสวยของแต่งครบจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมตรงตู้อะไรนี้ทุกอย่างมือหนึ่งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กจัดทรงตัวรถอะไรก็แล้วแต่เลือกกันที่ร้านได้เลยนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้ารับฟังกันอีกทีครับไป โอเคนะครับเรียบร้อยกันแล้วสำหรับตัว Revo 2.4 นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเพราะว่าอะไรตัวรถรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับสำหรับกลุ่มของคนลูกค้าที่ต้องการผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กลางๆนะครับตัวรถสำหรับรุ่นนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 399,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้วก็ก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถคุณลูกค้ารับเงินกลับบ้านไปด้วยอีก 5,000 บาทนะครับคุ้มๆแบบนี้ต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับนึกถึงรถใช้งานในเชิงพาณิชย์นึกถึงที่เราคุณลูกค้าได้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นใดนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับย้ำนะฮะรถเซตนี้มีจำนวนจำกัดใครมาก่อนได้ก่อนนะครับช้าอดเสียดายแย่เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ